อ๋อ
สวัสดีค่ะ
Kör fram.
วันนี้ไปเก็บเห็ดกันเนาะค่ะ จะเป็นจังใดเนาะตื่นแต่เช้ามาไปเก็บเห็ดขี้ตาบ่ทันล่ะ ทางเข้าเก็บเห็ด
อากาศมันเป็นตะนอนกินเบียร์กินไวน์จ้ะ
อากาศเป็นตะนอนกินเบียร์กินไวน์
แต่มาหาเห็ด
เอามาจะได้สองป่อง
ไม่ได้สองของ
สิเข้าบ้านโน้นหินแห่ระบ่นี่เนาะ ไปเก็บเห็ดนี่ เสาไฟฟ้า
เสาไม้เด้อเนาะ นอกบ่ได้เสาใส่เสาไฟฟ้า
บ่เขาใส่เสาไม้ ไม่ต้องเป็นปูนสวีเดนไม้เขาหลายเนาะอุ้ยเมืองไทยไม้ก็หลายคือกันล่ะเนาะพี่หมู
ปวกหลายบ้านเฮา
บ้านเฮาปวกหลาย ถมบ่ดีนำมันล่ะ
ปวกกินเบิดแล้ว
ถมตารางบ่ดีนำละใหญ่ อันนี้เขาเจ้าถมดี
เดี๋ยวจะเบิ่งเฮียนหลังนี้เด้องามงามปานพระราชวัง
เหรอ
เดี๋ยวมัน ข้างหน้า
ข้างหน้ามันบ่
งามงามมันคือสิรวยคักว่าเฮียนหลังนี้
บ่ใส่เดี๋ยวนี้ เบิ่งเมินมึงเฮียนพระราชวังก่อนพี่น้อง
På vänster, jättefin husen, nästa.
นี่เหรอใหญ่ เฮียนพระราชวัง
Det var jättefint idag.
โอ้ สวยจริงๆว่ะ
Kör
มันหักไกลถนนใช่ปะ
Nästa, nästa.
Okej.
Du kan vända
โอ้ โอ้ย นี่ละมองนี่ละไปตีใหญ่ ทักปะปะให้ดู
Hej då.
Tack så mycket.
ตื่นแต่เช้ามาส่งเมียกับพี่หมู
En tato.
ฮะ
เปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนผ้าก่อนค่ะ
เปลี่ยนผ้าด้วยค่ะ
ไปเก็บเห็ด ลอกคราบก่อน แล้วมาส่งแต่เช้า 8-9 โมง
9 โมงแล้ว
เออ 9 โมงแล้ว
กำลังดีกำลังดี
กำลังดีมัน
บ่สวยบ่
บ่สวย
บ่สวยบ่ค่ำมีเวลาหาเห็ดได้อยู่
มีเวลาหาเห็ด สิเข้าไปในป่าเป็นจั่งใดน้อบัดนี้ ได้อีหยังก็สิเอาละเด้อ อากาศฝน
อากาศดีดี
อากาศดี บ่หนาว
บ่มีแดด บ่หนาว
เออ บ่หนาว บ่มีแดดค่ะพี่น้อง บ่มีแดด แล้วก็บ่หนาว
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าจักองศา
19 บ่พี่น้อง 19 ดิ 17
12
12 องศา 12 องศา
บ้านเฮาก็ใส่เสื้อกันหนาวล่ะค่ะ แต่อยู่นี่กำลังดีอากาศ
โอ้ คือเห็ดตายเบี้ยดอกแดงขาวชะล่อนอยู่
แดงขาว
นี่ก็แม่นแต่แดงๆขาวๆ เห็ดตายเบี้ยตัวนี้ มึงเห็ดผู้บูอยู่นั่น
Fruksvamp.
หึ
Fruksvamp.
เนี่ย ถ้ามันสีขาวก็กิน
หยิบสว่าง
กิบตา
เห็ดละโงก <laughs> เห็ดละโงกแดง
เออเห็ดละโงก เห็ดละโงกแดง
กินแล้วพอขึ้นกินแล้วไปบ้านไม่ได้เด้อนั่น
กินแล้วตายยังเขียด ดอกแดงๆดอกสวยๆ ในป่าก็ได้ไปที่รายงานโตมื้อนี้เด้อค่ะ
ค่อยตัดดอกแรกแหกมัน ขามันบ่ดีแล้ว ดอกนะ ทิ้งไป โอ้ยน้องเขากินขาเบิดแล้ว ได้แต่ดอกมันเลย
อันนี้คือเห็ดตายเบื่อค่ะคือเห็ดละโงกบ้านเฮา กินแล้วก็ตายคืน ดูมันเกิดดิ